กลับมาแล้วแล้วแล้วสำหรับลูกทุ่งไอดอลตะลุยกอง และสัปดาห์นี้เราพามาบุกถึงห้องแต่งตัวเหล่าเซียนลูกทุ่งไอดอลแข่งกันมาก็เยอะไปลองถามสถิติกันดีกว่าว่าใครแพ้ชนะยังไงมาบ้างตามมาเลยจ้า
สวัสดีครับ
ไหนๆถามหน่อยวันนี้พร้อมหรือเปล่า
พร้อมครับ พร้อม เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
คิดว่าวันนี้เราจะได้ขึ้นไหม
ไม่ครับ น่าจะไม่ได้
ชิลมากลีโอคิดว่าลีโอจะได้ขึ้นไหม
ไม่ครับวันนี้วันนี้เราอัดกันสี่เทปนะครับผมลีโอเหมาหมดครับ
ลีโอเตรียมเพลงมากี่เพลง
สามครับ
อ่ะแล้วอีกเพลงใครจะขึ้นอ่ะ
พี่เขตพี่เขต พี่อาร์ตหรือเปล่า
ไม่ใช่
แหมปฏิเสธทันทีเลยนะอาร์ต
นี่ดูดวงไว้แล้วคนใส่ชุดสีขาวส่วนใหญ่จะได้ร้องและที่สำคัญขาวดำด้วยที่พี่พี่ได้ร้องอ่ะ
เอ๊ะ คุ้นๆเหมือนชุดคนข้างๆที่ยืนอยู่อ่ะปาร์คว่ายังไง
สีนี้มันคุ้นๆนะเนี่ย
ไม่น่ารอดว่ะวันนี้
ยังไงมากลับมารอบที่สอง
ก็วันนี้ไปฝึกซ้อมมาครับแล้วก็วันนี้พร้อมสู้แน่นอนท่านคณะกรรมการก็คอมเมนต์อย่างเข้มข้นเลยช่วงนี้
ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็แค่ส่งลีโอไปแค่นั้นครับ
เอ็นดูน้องลีโอกันใช่ไหมเนี่ย
กี่ครั้งแล้ว
อาร์ตมาโอ้โหอาร์ตมาเกือบทุกครั้ง <laughs> ได้ร้องสองครั้งแล้วก็ไม่ได้ร้องกี่ครั้งนะครั้งเดียว
แต่ก็ชนะทุกครั้ง
ใช่ชนะด้วย
วันนี้มาเป็นวันที่สองครับผมครั้งแรกก็โดนเหมือนกันครับโดนน้องลีโอโดนน้องลีโอ <laughs> โค่นแชมป์
โอเคลีโอรับจบทุกงานจ้า
ไม่ไม่ต้องถามได้ไหมคือแชมป์สี่ซีซั่นก็โดนกวดไปสามแล้วใช่ไหมครับอีกหนึ่งคนที่ยังไม่แพ้เพราะยังไม่โดนเลือกนะครับผม
แล้วตัวเขตล่ะกี่ครั้งแล้ว
หลายครั้งแล้วครับแต่ไปครั้งแรกก็โดนเลยครับผมแล้วหลังจากนั้นก็สงสัยเขาน่าจะสงสารครับ
ไม่แล้วเขาคนนั้นคือ
นี่แหละข้างหลังนี่แหละ ไม่วันนั้นก็บอกนะว่าเออถ้ายังเห็นมิตรภาพที่ยังมีต่อกันอยู่ระหว่างพี่น้องก็จะเลือกพี่เลยหลังจากแข่งเสร็จ
ขอเลือกพี่ชายสุดหล่อผมแล้วกันครับพี่เขตครับพี่เขตครับ
และผู้ชนะในรอบนี้ คือลีโอครับลีโอครับลีโอครับสองร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนครับ
เออคำว่าพี่น้องไม่มีอยู่จริงสินะ
เออเราน่าจะจบกันวันนี้แหละ
เฮ้ยแต่ตอนนี้น้องมาเป็นทีมเดียวกับเราแล้ว
เออเราก็ส่งน้องออกไปแทนเราเลย
เทปแรกลีโอนะ
เทปสอง
เทปสองลีโอ
เทปสาม
เทปสามลีโอเทปสี่ก็ยังลีโอ
โอ้โห
เดี๋ยวแบมจะไปไหนกลับมาก่อน
กี่ครั้งแล้ว
ยืนบ่อยครับแต่คนเข้าใจว่าไม่ได้ยืน เขาอยู่บนเวทีทีไรก็บอกว่ายืนหน่อยยืนหน่อยครับทั้งที่ผมก็ยืนแล้วนะครับ แบมแข่งไปแล้วหนึ่งครั้งครับแข่งกับนี่ครับน้องลีโอครับวันนี้เซียนวันนี้มาประมาณแปดคนก็จะมีพี่ชบาแก้วนะครับมีพี่เขตศิลสิทธิ์นะครับผมแล้วก็พี่พึ่งนะครับแล้วก็มีพี่อาร์ตอัศนัยพี่ปาร์คนะครับผมแล้วก็มีพี่นโมนะครับแล้วก็มีพี่สังโคสังโค
สังโค
สั่งโคมาจากไหนแกล้งน้องตลอด
ลีโอนะครับผมแล้วก็แบมนะครับ
เนี่ยทุกคนแกล้งน้อง
คือไม่ใช่แกล้งหรอกครับทุกคนหมั่นไส้หมั่นไส้มันหมดทุกคนเลยครับ
น้องก็ไม่มีตอบโต้เลย
เขาจะกล้าเลือกไหมคิดว่า
ไม่เลือกไม่ไม่เลือกผมก็ได้แต่เลือกผมก็ดีฮะ
อ๋อแต่ว่าเราเปลี่ยนกติกาแล้วนี่
ใช่เราเปลี่ยนกติกา
เลือกเงินแล้ว
ใช่
อ่าแล้วก็อยู่ที่ดวงแหละ
อ่าถ้าโชคดีก็เจอผม
ค่าหัวลีโอสองแสนมันได้แชมป์มาไง
แล้วสองแสนหมดยังลีโอ
หมดตั้งแต่วันแรก
ยังครับผม
ได้แล้วเจอกันใหม่
ครับผมเทปแรกไปแล้ว เราเหลือแต่เทปสองนะครับที่อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องกล้องอยู่ไหนก่อน กล้องอยู่ตรงไหน
ครับพร้อมพร้อมพร้อมไหมครับวันนี้
พร้อมนอนนะ
พร้อมนอนครับเต็มที่เต็มร้อย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
นะครับผมมาที่สาวหล่อของเราพร้อมพร้อมไหมครับ
พร้อมวันนี้วันนี้พร้อมนะพร้อมมาเอาคืนไม่เอาแป้งนะเอาคืนวันนี้
เอาคืนอ๋อโดนแป้งมากี่ครั้งแล้ว
อย่าเพิ่งบอกเขาสิเออเขารู้หมดแล้วเนี่ยก็ไอ้ครั้งที่แล้วก็เพิ่งเช็ดออกจากรองเท้าเมื่อกี้แป้งอะ
สำหรับคุณแชมป์ครับคุณเขตศิลสิทธิ์คุณพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
อ่าเตรียมมาไหม
เตรียมมาครับเตรียมมาครับ
ชักท่อนขอหนึ่งท่อนครับ
หนึ่งท่อน
เออบางหันหยอกก็สิดอก
ให้ถามเน่เจ้าบอกเคยแค่กันเลยแมันบอก
เออเขาไม่เอาเพลงคนตายมาร้องนะครับ
ยังยังไม่ตายยังหายใจอยู่เนี่ยโอ๊ย
อ่าแต่งหน้าต่อครับแต่งหน้าต่อ
สรุปได้ว่าวันนี้ครับผมเต็มที่ทุกคนนะครับผมสรุปผู้ให้เข้าแข่งขันคนนี้พร้อมใช่ไหมครับ
อะไรทำไมพูดเร็วเมื่อกี้ไม่ชัดเท่าไหร่นะ
ขอเป็นเทปถัดไปขอเป็นเทปถัดไปนะคะ เป็นยังไงบ้างเทปเทปเทปเมื่อกี้เมื่อกี้ใครโดนเลือกไป
น้องลีโอ
ลีโอครับลีโอ
เมื่อเช้าถามไปแล้วว่าใครยืนเท่าไหร่ยังไงแล้วมีหนึ่งสาวที่เรายังไม่ได้สัมภาษณ์
ค่ะโอ้ยืนนับไม่ถ้วนแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่ร้องสักยังไม่ร้องสักเทปเลยค่ะ
ใจคอไม่คิดจะร้อง
เขากลัวเขากลัวเขากลัว
ไม่รู้ว่าเขากลัวหรือเขาเกลียดกู ถ้าน้องไม่เกลียดหนูนะพี่ก็คงได้ร้องแหละคิดว่า
แล้วเป็นไงชบาชบามายืนไปกี่ครั้งแล้ว
ยืนบ่อยอยู่เหมือนกันค่ะแล้วก็เคยได้ร้องไปแล้วรอบหนึ่ง
ชนะสิ
เสียงเสียงพี่เขาไม่ไหวเลยนะเอากระโถนไหมครับ
และนี่ก็เป็นสถิติการยืนนิ่งเอ้ยยืนหนึ่งใครได้ยืนใครได้ร้องยังไงเท่าไหร่ก็ตามชาร์ตนี้เลยผลัดกันแพ้บ้างชนะบ้างก็ต้องลุ้นกันต่อว่าใครจะทำลายสถิติแพ้ตลอดกาลหรือจะชนะตลอดไปไอ้หยอกหยอกนะแต่ถ้าให้แอดมินไปร้องรับรองว่าแพ้ก็ทีแรกคิดว่าแพ้ฝุ่นที่ไหนได้แพ้คุณนี่เอง เขิน ลาไปเลยแล้วกันสวัสดีค่ะ